ครับผมนะฮะ แนะนำนะฮะ วิธีการนะครับแนะนำวิธีการ เข้ามาเก็บนะเข้ามาเก็บ Social Pass อันนี้ นะ แนะนำเข้ามาเก็บ Social Pass นะครับ เข้ามาในเกมมันจะมีเนี่ย Social Pass เนี่ย เข้ามาเคลมนะ เข้ามาเคลมรายวันนะฮะเพราะว่า ทุกๆครั้งที่เราเข้ามาเล่นรายวันเนี่ย เราจะเป็นการทำ quest ไปด้วยพอทำ quest เสร็จใช่ไหม มันก็จะมีเนี่ย ให้เราเก็บเนี่ย นะฮะพวกเนี่ยอย่างเงี้ยเก็บเมื่อกี้เก็บไปแล้วนะเห็นที่กดอ่ะ เนี่ยเขาก็มาเก็บทุกวันนะเพื่อที่เราจะได้ coin เพิ่มนะ coin เพิ่มแล้วก็ เคลมของเล่นเนี่ยเห็นไหม ปึ้ง เปิดไพ่ปัง นะครับ เวน นะ กูได้อะไรเนี่ย ได้อวตาร เอามาทำไมไม่รู้อวตารไม่อยากได้เลย อวตารแค่เปลี่ยนรูปเฉย <laughs> นะได้อวตารนะ Golden Ticket เนี่ยได้ Golden Ticket แล้วนะ ตอนนี้ของในสต็อกเรามีอะไรบ้างมีอวตาร8อัน มีอวตาร8วัน เอาทำไมใช้ไม่ได้สักอันนะ เอาจะมาใช้อวตาร พอ อวตารก็แค่เปลี่ยนรูปแค่นี้ง่อยๆนะไม่รู้ให้มาทำไมให้เงินเยอะ <laughs> แล้วก็มีตั๋ว4ใบตั๋วสำหรับวันศุกร์วันพฤหัสแล้วก็วันจันทร์แล้วก็ อันนี้เป็นS14 Golden Ticket นะครับตั๋วก็เอามาเล่นในพวกทัวร์นาเมนต์ไง นะ เอามาเล่นในพวกทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็ เนี่ย ต้องใช้ตั๋วเล่นอย่างเงี้ยเข้าไปเล่นได้เลยนะครับแต่ทีเนี้ย ไม่มีตั๋วมีตั๋ววันพฤหัสนี่หว่านะ มีตั๋ววันพฤหัสนี่หว่านะครับนี่ไงแจกเงินรางวัลนะฮะ นี่ไงเขาแจกเงินรางวัลโดยรวม 9,355 บาทนะครับก็มาแจกที่1ถึง25ได้374 บาทนะครับก็เข้ามาเล่นที่เหลือก็ได้รางวัลตามนี้นะฮะ นะครับ ก็เข้าไปเล่นกันสิจ๊ะรออะไร เรามี ticket อยู่เนี่ยวันพฤหัส อ้าว มีอยู่นะ อ้าว ticket มีอยู่นะทำไมเล่นไม่ได้อะเวน หรือว่า ticket ไม่ตรงวะ นะต้องใช้ ticket แหละ เอ้าเวน ต้องเป็น ticket ตัวนี้คืออะไร Special Daily เอ้าไม่มี ticket นี่เหรอมี ticket วันพฤหัสอยู่นี่เอ้าทำไมเล่นไม่ได้วะ เอาเวรกรรม อ๋อวันนี้วันพุธ <laughs> แดกนะครับเล่นไม่ได้ อ๋อมี ticket แล้วนะอ๋อวันนี้วันพุธโทษทีนะฮะอ่ะเอาไปปั่นเกมอื่นแล้วกันนะฮะ ไปปั่นเกมอื่นแล้วกัน ปั่นจวดๆกันหน่อยเบาๆเฮ้ยเกมนี้คนเล่นน้อยไว้แค่ 1,200 เอง แค่ 1,200 แค่ 1,200 นะครับเนี่ยทำ quest ได้แล้วเนี่ย challenge complete นะครับเล่นสล็อต3ครั้ง3อันนะฮะในวันนี้ เดี๋ยวตอนจบมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ จะได้อันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวก่อนว่ากัน อันนี้ยังไม่มีรางวัลนะยังไม่มีกำหนดรางวัลโอ้เล่นเป็นตัวคูณด้วยโคตรยากเลยเก็บคะแนนเป็นตัวคูณนะครับ นับตัวคูณ เดี๋ยวตอนจบมาดูกันว่าจะจบยังไง เกมนี้ค่อนข้างเกลือนะฮะชนะยากมาก แม่งเล่นตั้งนานบึ้งได้คูณนะ15นะฮะ สปินจะหมดแล้วเหลืออีก40สปิน นะ มา เอาดิ อุ้ย รวบรวมดีกว่า ไม่เสี่ยงนะฮะ เมื่อกี้ไปกดวัดนะฮะ เมื่อกี้ไปกดวัด นะ แพ้เกมเมื่อกี้ไปกดวัดแพ้เกมไม่ได้อะไรเลย นะโคตรเซ็งนะ ตอนนี้ได้เลยก็ต้องเอาไว้ก่อน โอ้ไม่ได้ตัวคูณเลย เกลือจริงๆนะเกมนี้ แต่ไม่เป็นไรหรอกไม่มีรางวัลให้นะครับ ปั่นทำ quest เฉยๆ เรียบร้อย Essential Win นะครับ Big win ด้วย แต่ไม่ได้ตัวคูณ กาก โอ้ได้โอ้ถ้าเป็นเก็บคะแนนได้เป็นหมื่นเลยนะเนี่ย ได้เป็นหมื่นเลยนะเนี่ย นะฮะเล่นฟรีนะฮะไม่ใช่การพนันนะเป็นเกมนะ เป็นหน้าเว็บเกมนะฮะเล่นฟรีนะครับ โอ้โหได้เยอะผมว่าโอ้โหแม่งเก็บตัวคูณกูได้เยอะผมว่าพอ ไปเล่นเก็บคะแนนเสือกไม่ได้อย่างนี้นะฮะได้ทีละ10 20เต็มที่เยอะสุด40นี่ได้เป็นร้อยเลย โอ้แล้วเข้า free spin บ่อยด้วย เสือกนับเป็นตัวคูณ อ๋อได้นี่เลย คูณ100กว่า โอ้โหแม่งอุ้ยอยู่อันดับ อยู่อ๋ออันดับ โอ้ดีใจหมดนึกว่าอันดับ30ไม่ใช่สปินเหลือ นะอยู่อันดับ300กว่า โอ้เซ็งเกมนี้ก็น่าจะได้แค่นี้แหละฮะ เกลือจริง ขนาดเล่นฟรีมึงยังเกลือ ได้คูณ1 2 3ไม่มีแววว่าจะดีขึ้นเลย จบนะฮะได้คูณ1 2 3นะฮะเกมนี้ก็ตามนี้นะฮะอ้าว มาเล่นกันนะฮะ Social Tournament นะครับ มีเงินรางวัลแจกเกมนี้ก็ อ๋อได้ coin นะครับได้ coin มา250นะฮะได้ coin มา250นะ ตอนนี้ นะอ่ะนะก็ตามนี้นะฮะก็มาเล่นกันนะสนุกสนานนะครับ ตามนี้เลย